อ่า อันนี้ต้นยอค่ะ ลูก เต็มเลย ลูกเขา ตำตำเหมือนตำส้มตำอะค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าลูกสุกๆ จิ้มเกลือกินค่ะ อร่อยดี นะคะ แล้วก็เป็นยาระบายด้วย ส่วนใบเขาก็ไว้ทำห่อหมกอย่างที่รู้ๆกัน หรือลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าจะเอาไว้แกง แกงกับปลา แกงกับไก่ได้หมดค่ะ เดี๋ยววันหลังจะลองทำเมนูใบยอให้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 ชมกันนะคะ นี่ฝนตกค่ะ ฝนตกจนต้นเขางุ้มเลย น้อมลงมาเลยค่ะ ฝนตก ก็เลยแต่ว่าไม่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 ได้ใช้วิธีตัดต้นนะคะ ใช้วิธีแค่ลิดใบออก ให้มันบางๆ ให้ต้นมันไม่หัก แล้วก็ให้มันโน้มอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ เราจะได้เก็บใบง่ายดี นะคะ ไม่หักเอาใบออก แล้วเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ วิธีการ เราก็จะได้ใบอ่อนๆกินด้วย นะคะ ไม่หักไม่หักค่ะ ไม่ต้องกลัวหักบางคนมาที่บ้านก็จะแบบ โอ้ยพี่แจ๋วกลัวมันหัก ไม่หักค่ะ โอเคค่ะ